สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel ครับ Vios Channel ก็ EP 3 นะ EP 3การเดินทางนะฮะนะการเดินทางพา FC มาทำบุญนะฮะทำบุญก็มาถวาย เทียนพรรษา
ย่าบวชให้เต่าทองมาบวชเด้อ
เทียนนะฮะเทียน ก็
จะให้วีออสมาบวชอยู่ที่นี่แหละ
ปัจจัยยาอาหาร รักษาโรคนะฮะมา
สถานที่เงียบสงบ
ถวายพระอาจารย์บริเวณเขา ภูน้ำทิพย์นะฮะถ้ำน้ำทิพย์
พี่น้องดูบรรยากาศ
แล้วก็มีบรรยากาศ
เทือกเขา
เทือกเขาแล้วก็
ภูเขาอันนี้ที่อยู่บน
เป็นกุฏิของพระอาจารย์เลยนะย่าหนิงนะกุฏิเนี่ย
นี่คือ
ทีนี้พระอาจารย์นี้ตอนแรกที่มาอยู่ที่แรกเป็นพระอาจารย์สามารถ
อาจารย์สามารถ
แต่ตอนนี้ไม่รู้พระอาจารย์ไหนเพราะว่าพระอาจารย์นี่จะมาเฉพาะจำพรรษา
จำพรรษา
เพราะมันขาดแคลนเรื่องอาหารพระอาจารย์จะเตรียมอาหารมาเฉพาะ3
อืม อืม
เดือนจำพรรษาเพราะสงบนิ่งแถวนี้
อืม
หลังจากออกพรรษาแล้วพระอาจารย์ก็จะลงเขา ไปเรื่อยๆไปจำพรรษาที่ไหนไม่รู้แต่เฉพาะช่วงที่จำพรรษานี้จะมาอยู่ที่นี่
อืม
ไม่
อืม
ว่า ไม่ได้ใช้เฉพาะว่าอาจารย์องค์ไหนจะมานะ
อืมครับ
อาจารย์องค์ไหนมาก็ได้เพราะว่าที่นี่คือที่จำพรรษาแบบที่สงบนะมาปฏิบัติธรรม จะมาอยู่ตรงนี้คือ
สันโดษจริงๆนะสันโดษเพราะว่า
ค่ะใช่ว่า
ไม่มีผู้คนมา
ไม่ใช่ว่ามีเจ้าของคือใครจะมาประจำพรรษาก็ได้แต่ว่าถ้าองค์ไหนมาก่อนก็คือได้จำก่อน
อืม อืมครับ
หลังจากออกพรรษาก็กลับเพราะมันจะขาดแคลนอาหารแต่น้ำเยอะแยะมาก
ครับ
ค่ะ
น้ำไหลมาตลอดทั้ง
อืม
จ้ะ
ปีไม่ขาด
ท่านจะเตรียมมาเฉพาะ ช่วง3 เดือนเข้าพรรษา
ครับอื
ค่ะพอออกจากพรรษาแล้วท่านก็ออกจากการปฏิบัติธรรมท่านก็ไปที่อื่น
ม อืมที่อื่นครับ
ไปแถวที่เขาเรียกว่าแถวที่ เจริญเนาะลงไปแถวบ้านท่านอย่างนี้นะ
เจริญหน่อย อืมครับผม
ค่ะอย่างท่านที่มาแต่ขอนแก่นหรือว่ามาแต่อุดรท่านก็จะมาอยู่เตรียมอาหารมาเฉพาะ3 เดือนเต็มๆเลยมีอาหารแห้งข้าวเนาะปลากระป๋องพวกมาม่าพวกนี้นะเตรียมมาไว้เฉพาะ3 เดือนพอออกจากเสร็จ3 เดือนแล้วปฏิบัติธรรมช่วงเข้าพรรษานี้ออกแล้วก็คือกลับ บ้านของท่าน อย่างนี้นะคะ
ครับผมก็
ก็เป
ขอบคุณมากครับของ ข้อมูลของย่านหนิงนะครับผ็ม
นสถานที่ที่ใช้ฝึกอบรมจิต
เป็นส
ขัดเกลาจิตใจนะฮะ
ถานที่นะฮะ
ทางนี้ก็เป็น <laughs> มีบันไดขึ้น
ใช้ ฝึก ขัดเกลาจิตใจนะ
บันไดขึ้นไปทำไรนอเนี่ย
บันไดขึ้น
ก็คงเป็นบันไดเอาไว้ขึ้นไปไต่ตามเขาเวลาท่านทำต่อท่อประปาเนี่ย
มีต้นกล้วยด้วยต้นกล้วยนะก็ช่วยได้นะ ต้นกล้วยเยอะ ก็เป็นอาหาร
ไม่รู้สงสัย
ก็ทำบันไดไว้
ต้นกล้วย
บันไดทำน้ำหรือทำอะไร
นี่ก็ หน้าผานะครับหน้าผาสูงชันนะครับพี่น้องลึกมากข้างล่างนะ
ได้ ของท่านมั้ง
ลึก นี่ก็เป็นเทือกภูเขาเราเดินไต่ระดับมา
ไฟนี้จะเป็นไฟพลังแสงอาทิตย์เนาะนี่เนาะ
โซลาร์เซลล์
ใช้โซลาร์เซลล์เนาะ
โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์
นี่โซลาร์เซลล์ที่
น้ำเรื่องน้ำไหล
ก็จะเป็นพื้นที่
ตลอด
ทำครัวนะ
แม้แต่หน้าแล้งถ้าไม่เคยมาที่นี่
ทำครัว
อยู่บนภูเขา
มีดูราเซลล์นะฮะ
น้ำ เป็นน้ำ
ทำดูราเซลล์จะมีไฟ
ซึ่ง
สปอตไลท์นะฮะ
ทางคน
ที่
ตาม
ญาติโยมได้เอามาถวายนะมาถวาย
มา
สปอตไลท์เนี่ยเป็นที่นั่งพักทำครัว
โอ้ยอาจารย์มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
พื้นที่ทำครัวนะครับผม
เดี๋ยวสังกะสีมาแต่ว่าถ้ำใหญ่บอกว่าอาจารย์
นี่เป็นพื้นที่ทำครัว
โอ้หลวงพ่อเบียดสังกะสีมาแต่ถ้ำใหญ่ โอ้ยเอามาทำห้องครัวเนาะหลวงพ่อ
เฮ็ดของพวกนี้ผู้
โอ้
ที่มากองน้ำพุ่น
โอ้ โอ้เอาเทียนไว้หันอยู่ไหนสี่เล่มจ้า
บ่ เออนั่นล่ะที่มากองน้ำ
แล้วบ้านยังเหรออันเอาปลาทูเข้มมาแวะปลาทูเข้มผัด มีทันได้แบ่งเอาไปถุง ปลาทูเข้มเนี่ย
พอดีอาจารย์เพิ่นเฮ็ดห้องครัวใหม่
จ้า
แล้วสังกะสีหลายเพิ่นก็บ่ได้บอกเบา
โอ
มาเฮ็ดห้องครัวแหน่เฮ็ดอันวางอยู่แหน่
้
ครับ
จ้า
ไม่ คนมาจังไปแวะว่าก็ได้นำแหน่
จ้า
ไปเบิ่งดูวางอยู่
จ้ายังละมือยังละแวะอาจารย์
แม่น
ขออนุญาตถ่ายอาจารย์เด้อครับผม
จ้า มาแวะเลยเมื่อกี้นี่แวะเลย
บ่
ครับขออนุญาตถ่ายอาจารย์นะครับ
จ้าเห็นอัน หลวงพ่อซ่าบอกคนที่หัน
เออ
จ้า หลวงพ่อซ่า
พี่กายอยู่องค์เดียวอยู่นี่ก็ได้อยู่หั่นก็บัดนี้พี่พระเพิ่นให้พระเพิ่นอยู่แทนกุฏิ
จ้า
บัดนี้ก็อาจารย์ก็เพิ่นก็มาอยู่พอดีปีนี้
จ้า
ปีกายนี่อยู่องค์เดียวพ่วงสามหุ่น
โอ
ทั้งแต่ว่าใจว่าทั้งว่าอยู่สาม
้ <laughs>
อืม
อาหารเต็มเลย
จ้า
ปีกายก็ได้ไปสุปทุทำนี่แน่ส่วนแน่
จ้า
อืมครับ
ฟังอยู่
จ้าอ๋อ
อืม
พี่กายนี่ก็มาทอดแต่มาแกวดไฟนั่นแหล้ว
บ่
จ้าช่วงมาแกวดไฟนะ ย่านไฟไหม้ศาลาก็เลยมาแกวดไฟช่วงนั้นนะมาดูอยู่
หลวงพ่อเพิ่น
พอดี
ปีกายนี่มหาสารคามเพิ่น เอาอาหารมาซอยปีกายนี่
จ้า
ก็เลยอยู่องค์เดียวก็เลยบ่มีพระมาปีกายนี่บ้าง
อืม
จ้า
แม่
จ้า
แต่อยู่องค์เดียวอยู่จังซี่ละอยู่เฮ็ดจังซี่ละบ่ได้พระมาอยู่ก็เลยให้เพิ่
อืม
พระอาจารย์อยู่ที่นี่หรือว่าอยู่
นอยู่ซะ
อยู่มองที่เฮาอันถวายเทียนนะ
อัน
อ๋อที่เอาเทียน
ย้ายจากว่างนี่ไปอยู่หั่นให้พระเพิ่นอยู่
อืม
เพิ่นย้
ครับ
ย้าย
ายไปแล้วเฮ้ออาจารย์องค์นึงอยู่นี้
เมื่อกี้เอาเทียนไปถวายข้างใน
จ้า
<laughs> มีอยู่ข้างนอกสี่เล่ม
อืม ครับ
ครับ
จ้า
จังไปเวลา
ครับ
พุ่นละ
โอ้พระอาจารย์เอาสังกะสีไปถึงนู่นเลยใช่ไหมฮะไปถึงที่
แบกโอ้โห
แม่น
กุฏิที่นู่นเลย
ตอนขึ้นทางที่ลงชันมาก
อืมแบกไป
แม่นมา
เลยพี่น้องลำบาก
อันอีกโยมกับอันอีกองค์นึงเพิ่นก็ไปเอาไปทำเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็แบกมาคือกันละสังกะสี เพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้นะ
จ้า
ครับผมอืมครับ
หาจังซั่นละ อยู่ดีมีแฮ
สาธุ
ผมครับ
งเด้อ
สาธุ
ครับ
จ้า
กราบนมัสการ
เดินทาง
สาธุจ้า
ครับ
นมัสการนะครับนมัสการพระอาจารย์นะครับ
ถ้าแม้นกลับก็แล้วเฮ้อพี่ออสบันเจ้าต้องแวะเพิ่น
อืม อืม
ขาเข้ามาเสียเนาะ
ขากลับเนาะ
เมื่อกี้ที่เราไปถวายเทียนท่านไปแบกสังกะสีมาเพื่อ
อืม
อืม
ทำศาลาเพราะว่าน้ำมันหยดย้อยนะฮะ
น้ำมันหยด
โชคดีไล่เจอท่านนะท่านแบกมาทางนี้เหรอฮะ
อืม
จ้าแบ่งมาทางถ้ำใหญ่ถ้ำใหญ่ท่านรื้อ
อืม
ถ้ำใหญ่รื้อศาลาเก่าแล้วให้ไอ้
อืม
ท่านเอาไปทำแบ่งให้ท่านเอาไปทำ
อืม มาแล้ว พระอาจารย์ใหม่
จ้ะ
มันจะมีทางขึ้นชัน ต้องเจาะบันไดนะเดิน
ครับดิ
อาจารย์
ยานครับครับ
กระสอบนี่มา
เออ
สัมภาระก็หนัก
มาทางไหนเนาะ
มาทางตะบ้านกุกตุ่มจ้ะ
อย่าทายเถอะอย่าทายเถอะ
อ๋อครับ
เป็นตัวสุภาพปานใด
ครับผม ครับผม
เออ
อาจารย์มาแต่อัน
โอ้
ป้าเหรอ
ว่า
นี่ก็มา
นี่ก็พอออกมาซอย
เอาออก มาซอย
มาเมื่อกันบ้างเว้ย
แล้วแบะไปพุ่นเนาะอาจารย์แบะไปพุ่นแล้ววะ
เดินไปพูดแล้ว
กูแล้วทำจะรอด
ขึ้นบันไดไหวไหมพี่
โอ้ไปทำจันรถบ่
ได้อยู่
โอ
ค่อยๆขึ้น
ไป้มุ่งมองแล้วมันห่วย
มี
อืม
เดี๋ยวว่าทำอันที่อันอยู่ก๊อกน้ำนี่ไม่แม่นเนาะทำก๊อกน้ำนะอาจารย์องค์เมื่อกี้นี้เนาะ
กันซะ
อาจารย์ทราบบ่
เออ
อ๋ออาจารย์ทราบบ่ตะกี้นี่น่ะว่ามีชื่อเพิ่น
พระอาจารย์ชา
อ๋อ มื้อนั้นเพิ่นก็หาดโกยมาครบเดี๋ยวตลอด
นี่ก็เป็นหน้าผานะครับผม
ค่ะแล้วไปวัดอาจารย์รอดพุ่นเนาะ
หน้าผาสูง
อาจารย์อยู่ที่
สูงมากนะครับผมนะ
คนนี้เหรอครับ
อยู่น้ำจันรอดนะ
นี่ต้องอาจารย์รอด
น่าจะ20 เมตรได้นะฮะ
เราอยู่คนเดียว
อาจารย์รอดอ่ะอาจารย์อันครูบารัก
ก็มีปลูก ต้นนะฮะ
สุนัข
จ้ะ
เพิ่นมาเล่นน้ำซื้อเพิ่น
มือ
เพิ่นอยู่บ้านเราเป็นตัวสุรินทร์
ก็มีกุฏินะฮะ
อาจารย์มาจากไหน
กุฏินะฮะ
สกลนี้
อันอาจารย์ครูบารัตน์อยู่สุรินทร์เนาะ
เออเราอยู่สุรินทร์
ครูบารัตน์ที่อัน มือลุงพ้นไปส่งอะไร
อืม
เอออยู่สุรินทร์
ครูบาก็ไปส่งเพิ่นละมื้อมันเกิด
อืม
ก่อนมื้อชมพู่เสีย
เขมรได้ไหมครับ
จ้ะ
ฮะ
เขมรได้ไหม
ได้แล้วเนาะ
ไว้เราก็ได้แล้ว
นี่ก็อยู่สุรินทร์ก็เดียว
ทำบ้านเรา
ก็คนละทาง คนละมาอยู่สุรินทร์แล้วไป
ก็บรรยากาศตรงนี้ก็
แต่อัน
พา FC เข้ามาชมนะก็ได้เจอกับพระอาจารย์และสอ
บ้าน แล้วพอดี โอ้เพิ่นเอาของมาซอยที่ค่อยเอามาไม่ไหว
งรูปนะพระอาจารย์สองรูปที่มาประจำ
จะมีหลาย ตอนที่มาด้วยแล้วต้องที่
พรรษา
เลยโซ่เพิ่นเอาของมาซอย
อยู่บริเวณ
เอาไปซอยเดี๋ยวนี้
มาจากคนเด้อ
ถ้ำ
มาสิไปก่อนเดี๋ยวลุงจ้ำกับอันเขาออกอัน
นะบริเวณถ้ำนะ มีต้นกล้วยฮะก็มี
จ้า
ปลูก
แกะ
ต้นกล้วยมะเขือพวง
น้องเพิ่นกับน้องไปก่อน
พวกพืชผักสวนครัวครับมี
ก่อนเลย
พืชผักสวนครัวก็มี
อาจารย์ท่องเพชรเลยส่งอาหารมาหลาย
เยอะ นะ
ตั้งแต่มือเข้าพรรษาผู้กองเพิ่นโซ่ขึ้นมาว้ายไปนะเด้อฝนตกมาไม่ได้เลยล่ะ
ต้นพืชผักสวนครัวเยอะนะครับผม
มาผู้เด็กขลาดล้มจม
ก็ นะครับก็พระอาจารย์ก็ขออนุญาตไม่ถ่ายนะไม่ถ่าย นะ ก็เราก็มาดูชมบริเวณรอบๆนะ โอ้
แข็ง
ต้นพุทรานะ
ไปไม่ได้
ใช่ไหม
ผู้กองพ่อ
พุทรานี่ก็ห้องน้ำนะฝั่งนี้ห้องน้ำ
ท่านมาไม่ได้ท่านก็มาแล้วอยู่ที่เก้า
ตะไคร้ พืชผักสวนครัวมีครับตรงนี้พระอาจารย์ก็ ปลูกตะไคร้นะ ต้นขนุน
ว่าเราก็โยนเถอะแล้วมันจะโค้งไม่จริงอ่ะเลยไปง่าย
ต้นมะนาว
ที่แล้วก็
ถ้าเป็นมะนาว
น่าจะร่วง
เนี่ย หล่นเต็มเลยนะฮะหล่น คลิปนี้นะครับ EP 3นะ EP 3ขออนุญาตลงไลค์กันครับคลิปนี้ขออนุญาตลงไลค์อย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์นะครับผม กดไลค์กดติดตาม กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Vios Channel ครับ Vios Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ